สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยว EP นี้ผมจะข้ามขั้นตอนการเจาะรูการ mark นะแต่ผมขออธิบายนิดนึงนะ ป้องกันลำโพงเนี่ยผมจะใส่ประมาณตรงนี้นะแต่ว่ามันติดกับสายหม้อแปลงไงเดี๋ยวผมจะต้องคลายน็อตตรงนี้แต่ผมจะไม่บอกนะนี่ผมบอกคร่าวๆนะถอดตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะหมุนนะครับมันจะหมุนอย่างนี้นะแล้วสายตรงนี้มันจะหลบมาฝั่งนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผม เจาะเลยนะครับหลังเจาะรูเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะเอาสีสเปรย์ฉีดแล้วก็ป้ายหัวน็อตให้นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะ ป้องกันลำโพงเลยนะ ผมมาเจาะรูตรงนี้ให้นะ3รูนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟไปเลี้ยงไบอัสอ่ะผมเอามาวางตรงนี้นะเปลี่ยนแผนใหม่ละ ก็ประมาณตรงนี้ ส่วน ตรงนี้ เนี่ยผมพยายามหารูเก่านะครับอันนี้เป็นรูเก่านะนี่นะ ผมเจาะ PCB เพิ่มขึ้นมานะ อันนี้มันไม่ได้มีรูนะผมเจาะตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้มันขยับมาตรงรูน็อตพัดลมเก่าเนี่ยเดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีรูเก่าอยู่ตรงนี้นะนี่นะที่แปะสกอตเทปอยู่เนี่ยผมเจาะเพิ่มขึ้นมานะตรงเนี้ย จริงๆมันอยู่ตรงนี้ไงนี่ผมย้ายมาตรงนี้นะเพื่อว่าให้ลด เจาะกล่องให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะมีเจาะเพิ่มแค่ตรงนี้นะครับไว้ค้ำตรงกลางนะ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ค้ำไม่ให้มันบิดนะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะแค่นั้นเองนะครับ เท่ากับตัวนี้เจาะเพิ่มแค่1ตัว2ตัว3ตัวนะครับตัวนี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ ไดโอดบิดอะ จริงๆว่าจะเจาะใส่วางนี้นะแต่ว่าไม่อยากเจาะแล้วไงว่าของเก่าก็เจาะตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเนี่ยเห็นมันมีรูของเก่าอยู่นะที่แปะสกอตเทปอยู่นะเดี๋ยวผมจะนี่นะครับทำการเสียบอย่างนี้นะ เสียบอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวขันยึดติดกับซิงค์นะเดี๋ยวเจาะซิงค์เอาแล้วก็เอามาขันเข้าตัวนี้เอาตะแคงไว้อย่างเงี้ย เนี่ยเอาไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับตอนแรกอะ ไฟเส้นสีเหลืองนะครับเนี่ยนะครับ0กับ11นะ มันจะวิ่งมาเข้านี่นะ เนี่ยมันจะมาเข้าไดโอดเบ็ดตัวนี้แล้วก็ผ่าน regulator ตัวนี้นะเนี่ยสังเกตดูนี่นะลายวงจรที่มันนี่นะเนี่ยนะมาออกใช้ตรงนี้นะครับ มันเป็นแปลงเป็นไฟแค่5โวลต์เองนะแล้วอันนี้ FC เขาได้แปลงอันนี้ผมตัดต่อใหม่นะจริงๆมันเทียมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งครับแล้วก็วิ่งมานี่นะครับมาผ่านตรงนี้นะเพื่อจะเอาไปบิดเป็นไฟพัดลมอ่ะแต่ตอนนี้มันผมต้องถอดชุดนี้ทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวไฟบิดพัดลมอ่ะเดี๋ยวผมจะหาเอากับ regulator ใหม่นะเอา15โวลต์ไปขับนะเพราะว่า ไฟ11โวลต์ตรงนี้ พอดีตรงนี้มันต้องใส่ไอ้นี่ไง มันต้องเอามาใช้กับป้องกันลำโพงอ่ะเห็นไหมครับป้องกันลำโพงตัวนี้มันใช้ไฟ AC นะครับไฟ AC 12โวลต์นะ แต่ว่า ไฟตัวนี้มันมีแค่11โวลต์นะครับแต่ว่าตอนที่เปิดเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ มันจะเอาไปทำบิดไฟพัดลมมันจะแย่งไฟกันไงผมต้องเอามาเปิดป้องกันลำโพงอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนะผมต่อไฟเข้าแล้วนะเนี่ยเปิดนะ นี่ครับดูดแล้วนะครับนี่ปิดนะ ดูดแล้วนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะไฟอยู่ในหม้อแปลงเขาเขียนว่า11นะครับ ไอ้ป้องกันลำโพงแล้วอะ เห็นไหมครับเหลืออยู่แค่ 10.6 นะครับเนี่ย 10.6 เองคือเอาไปต่อกับพัดลมอะไรไม่ได้แล้วนะชุดนี้นะ นี่นะผมได้ตัด ไฟชุด12จากตรงนี้เอาไปต่อป้องกันลำโพงตรงนู้นแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่าวงจรตัวนี้มันผ่านแค่ regulator ตัวนี้มาตัวเดียวนะครับแล้วก็มาขึ้นนี่นะครับออกเป็นไฟ5โวลต์นะจริงๆไฟ5โวลต์ตรงนี้นะครับมันเอาเข้าไปเลี้ยงของ USB ของแท่น mix นะแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ใช้ไง เดี๋ยวย้ายจากตรงนี้มาเสียบตรงนี้แทนนะว่าเมื่อกี้นี้ผมแอบวัดแล้วมันออกมา5โวลต์เท่ากันนะครับทีนี้ไฟพัดลมอ่ะมันก็จะไม่มีใช้ใช่ไหมครับพอผมถอดออกไปปุ๊บ ผมมาดู regulator ตัวนี้แล้วครับเนี่ยนะเขาจะใช้ไฟไปเลี้ยงเฉพาะชุดนี้นะ ชุดนี้กับชุดนี้แต่ชุดนี้เราตัดไฟ11ออกไปแล้วเดี๋ยวมาใช้ตัวนี้แทนว่าเมื่อกี้นี้วัดไฟออกนะครับก็จะมีไฟชุดนี้มีไฟชุด15 15 4โวลต์12โวลต์5โวลต์นะครับตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยผมไล่ดูแล้ว regulator มีทั้งหมด5ตัวนะ1 2 3 4 5นะครับอันนี้ของตัว15นะ ดูจะได้ผมแต้มนะนี่นะอันนี้จะเป็นไฟขาออกขาบวกนะ15โวลต์มานี่นะครับเนี่ยมานี่นะ เนี่ยมาเข้าสายแพรตรงนี้นะตัวที่1นะตัวที่2นะครับเนี่ยวิ่งมานี่15โวลต์นะ มาออกนี่นะครับเข้าสายแพรนะแล้วก็ regulator ตัวที่3นะครับ ตัวนี้นะวิ่งมานี่ มานี่มานี่นะครับมาเข้าสายแพรนะขาสุดท้ายนะ รู้สึกจะเป็น ตัว5โวลต์ตัวนี้ตัว5โวลต์นะครับ5โวลต์ ตัวที่4นะครับตัวที่4นะครับวิ่งมานี่นะครับวิ่งมานี่ วิ่งมานี่เนี่ยวิ่งกลับมาหาสายแพรนะเนี่ยเป็นสายที่2จากฝั่งนี้มานะมานี่ส่วนตัวนี้ตัวที่5นะครับตัวที่5เนี่ยมันถูกตัดลายวงจรออกไปนะของเก่าเขาอ่ะมันจะโยกมานี่ไง จะวิ่งมานี่แล้วก็รวมมานี่นะแล้วก็โวกลับมาตรงนี้นะเนี่ยเขาได้ตัดลายวงจรลัดมานี่นะ ลัดมานี่ส่วนเส้นเนี้ย มันเป็นเส้นกาวนะเนี่ยไอ้ตรงกลางคือกาว เห็นไหมครับเนี่ยตรงกลางคือกาวนะมารวมนี่ปุ๊บพอมาถึงนี่ปุ๊บ เนี่ย ได้เอามา ผ่าน capacitor ตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาเข้าช็อตเนี้ยช่องเนี้ย สงสัยว่าพอร์ตเนี้ยน่าจะเอาไปใช้กับบอร์ดไดที่เขาแปลงมาแล้ว ไม่สำเร็จแล้วเขาถอดออกไปนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวตรงเนี้ย มันไม่ได้เอามาวิ่งใช้กับสายแพรนะมันคนละส่วนกันนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับสายแพรตรงนี้นะเนี่ยอีกเส้นหนึ่งนะเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยวิ่งมานี่มานี่นะเนี่ยมาเข้ากับเนี่ย regulator ตัวนี้นะมันคนละตัวกันสรุปแล้วตัวนี้ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวผมจะตัดสีแดงเนี่ยครับสีแดงบวกกับอันนี้นะเอาไปต่อพัดลมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะต่อจากตรงนี้แล้วนะเข้าพัดลมนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะ ปึ๊บ นะครับไฟ12โวลต์ก็ดิดพัดลมนะนี่ปิดนะ นี่เปิด โอเคนะครับ นี่นะ ตัวที่เขาต่อลงมานี่นะเนี่ยมันไม่ได้ไปต่อกับวงจรอะไรเลยนะตรงนี้เนี่ยเขาตัดออกหมดเลยนะเนี่ย ผมไม่ได้ใช้แล้วครับพอดีโยกออกไปตรงนี้นะ จากที่ได้ใส่ capacitor นะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยววงจรตรงเนี้ยที่ไม่ได้ใช้นะ ผมถอดออกนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นการเสียเวลาคนที่จะมาซ่อมทีหลังนะครับเนี่ยอย่างชุดนี้ผมถอดออกนะครับไฟ5โวลต์ตรงเนี้ยนะครับ5โวลต์ตรงนี้ให้ไปใช้5โวลต์ตัวนี้แทนนะเพราะว่าตัวนี้ก็คือเลือกตัวนี้นะครับเนี่ยมาขับตัวนี้นะส่วนตัวนี้ เนี่ย C1C เนี่ยตัวนี้นะครับมาขับอันนี้จะใช้ครบหมดทุกตัวนะตัวไหนที่ไม่สำคัญอย่างตัวข้างบนเมื่อกี้เนี่ยผมถอดออกหมดเลยนะเพราะว่าจะคนซ่อมจะได้ไม่ต้องมาคอยระวังนะครับ ไฟ52 0 52นะไฟ52เนี่ยก็เอามาเข้าไดโอด bridge นะครับ เอามาเข้าไดโอด bridge ฝั่ง AC นะมันจะทะแยงมุมกันนะฝั่ง AC นะครับแล้วเวลามันบิดออกมานะครับมันจะกลายเป็นไฟบวกกับไฟลบนะนี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นไฟบวกนะฝั่งนู้นจะเป็นไฟลบนะครับผ่านไดโอด bridge นี่นะครับ พอผ่านไดโอด bridge ปุ๊บผมก็จะมาเข้าข้างล่างนะเนี่ยเข้าข้างล่างเพื่อว่าให้เอามาผ่าน capacitor นะครับเฟสลบกับเฟสบวกนะนี่นะ จริงๆอ่ะไฟกาวผมจะตัดไงจะตัดแล้วก็ไปจำข้างล่างผมเห็นมันมีช่องกาว2ช่องนะครับมัน in กับ out ครับก็ดีไม่ต้องตัดเนี่ยเสียบเลย เดี๋ยวอันนี้เอาไปเข้าบอร์ดไดนะเนี่ยมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับเนี่ย คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอันนี้เขาเรียงแบบนี้ไงมันจะงงนิดนึงถ้าเรียงคู่อย่างนี้มันจะดูง่ายเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นบวกใช่ไหมครับ เนี่ยเป็นบวก มันก็จะมาผ่าน capa ฝั่งบวกนะครับเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งบวกเนี่ยเราตอนที่เราเอาไปใช้เรามาจ้ำตรงนี้ก็ได้หรือจะมาจ้ำตรงนี้ก็ได้หรือจะมาจ้ำตรงนี้เลยก็ได้ครับมันแค่เอามาผ่าน capacitor เฉยๆนะตัวนี้เป็นตัวเก็บประจุนะฝั่งนี้เป็นฝั่งลบนะครับก็มาเข้า capa ฝั่งลบนะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นบวกกับลบมันจะอนุกรมกันอยู่ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้อันนี้เขาเรียงแบบนี้ไง ลักษณะนี้ก็จะงงหน่อย ให้ดูละเอียดมาตลอดนะครับเดี๋ยว FC บางท่านตามมาตั้งแต่ EP แรกนะพอต่อ bridge ตรงนี้ต่อ bridge แล้วใช่ไหมครับ52คูณ 1.414 ก็ได้ 73.5 โวลต์นะมันก็จะมาเข้าชุดนี้นะ7ไฟ bias เดี๋ยวนะ ไฟ bias เนี่ยมันจะใช้เฟสลบใช่ไหมครับเนี่ยมันจะใช้V ลบนะ V ลบ V ลบกับกาวใช่ไหมครับเนี่ยผมจะต่อ V ลบกับกาวนะไอ้ลบผมใช้เป็นสีดำนะกาวผมใช้เป็นสีเขียวนะเนี่ยผมก็จะมาเข้าตรงนี้นะเนี่ย ฝั่งนี้เป็นเฟสลบนะเนี่ยเรามานี่นะเฟสลบแล้วก็อันนี้เป็นเฟสบวกเราไม่ได้ต่อนะเนี่ยมาต่อกาวตรงนี้นะฝั่งนี้นะเดี๋ยว FC บางท่านตามมาก็เดี๋ยวจะไม่เห็นว่าผมต่อไงผมไม่บอกให้ละเอียดยิบเลยนะส่วนตัวนี้ที่เขาเขียนว่า bias เนี่ยไหมครับ bias เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงทั้ง2บอร์ดเลยนะตัวนี้นะถ้าเกิดใครตามมาตั้งแต่ตอนแรกๆก็จะรู้เนี่ยนะพอ bias ปุ๊บก็จะมาเข้า bias ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้เป็นขาเข้านะ แต่ว่าไอ้ไฟ bias ตัวนี้มันไม่ได้ใช้กาวไงมันใช้แบบเป็นแค่เฟสบวกไงอันนี้ต้องตามแต่มาก่อนต้นนะผมอธิบายนะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยววางไว้เข้าก่อนนะ ตรงนี้FC เขาจะให้ผมใส่ volume ตรงนี้ volume ตรงนี้เดี๋ยว volume ตรงนี้มันจะมาใส่รูตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวไอ สายสัญญาณ input อ่ะสัญญาณ input อ่ะเดี๋ยวมันต้องโยกมาทางนี้นะครับเนี่ยมาเข้า volume ก่อนที่จะมาเข้าไออะไรนะตรงเนี้ย jack phone นะ jack phone เพราะว่าเดี๋ยวเอาสัญญาณเข้าตรงนี้ไง ทีนี้ ไอสายไฟชุดหลักอ่ะ ตอนแรกอะผมจะทำแล้วผมจะโยกมาทางนี้ปุ๊บพอโยกมาทางนี้ปุ๊บมันจะมาปนกับสาย input ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยฮัมแน่นอนเลย ผมก็ต้องทำการวายสายไฟใหม่นะครับนี่นะเดี๋ยวผมจำเดี๋ยวนะผมถอยดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะเดี๋ยวผมจะวายสายในลักษณะนี้นะ ปกติผมก็ไม่เคยวายลักษณะนี้หรอกเนี่ยวันนี้รอบนี้จะวายลักษณะเป็นตัววายของแท้เลยนะนี่นะ เสียบสองข้างเลยนะ นี่แล้วก็วนทางนี้แล้วก็ให้ไฟเนี่ยมันวิ่งมาทางนี้นะครับเนี่ยมันวิ่งอ้อมมาทางนี้นะเนี่ยเพื่อว่าไม่ให้มันไปโดนกับสาย input ไงเนี่ยวิ่งมานี่เดี๋ยวก็มาเข้าจุดนี้นะ จริงๆกาวอ่ะมันต้องใช้สายไฟสีเขียวนะเป็นเฟสกาวนะแต่ว่าไฟสายสีเขียวผมไม่มีไงเอาสีฟ้าไปแทนก่อนแล้วกันครับแต่ว่าผมหุ้มตัวนี้ไว้เป็นกาวนะผมได้ใส่หางปลาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาเสียบตรงนี้นะเนี่ยผมออกแบบเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวดูเป็นช็อตๆไปนะเดี๋ยวมันจะมีสายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้จะเป็นสายไฟของเอานะเนี่ยไอสายสีเนี้ย ทำไมผมใช้สายสีนี้เห็นเส้นมันใหญ่ดีครับก็เลยเอามาใช้นะว่าเดี๋ยวให้ใช้สาย over ก่อนไง ไฟมันจะได้ออกแรงๆไงไอจริงๆหม้อแปลงสเปคเนี้ยใช้สายไฟเบอร์ 1.5 ก็พอครับแต่ผมใช้เป็นสายไฟเบอร์ 2.5 นี่เบอร์ 2.5 แท้นะ ให้ใช้สายไฟ over ไปก่อนนะเป็น class D ด้วยครับให้ไฟออกแรงๆเลยครับเดี๋ยวมันจะได้แรงเต็มที่นะของข้างซ้ายนี่ของข้างขวานี่นะคือมาจากเอาตรงนี้นะเนี่ยแต่ว่ามันเสียบในนี้ไงมันมองไม่เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะได้ไม่ต้องโยกกล้องลงไปไงเดี๋ยวผมอธิบายในวงจรก็ได้คือตัวนี้ ส่วนไฟกาวอะไฟกาวที่จะมาทำเป็นลบอะ นี่นะ เดี๋ยวผมจ้ำลงนี่แล้วนะจ้ำลงกับ speakon แล้วนะ speakon แล้วก็วิ่งมานี่นะครับวิ่งมานี่เดี๋ยวผมนี่นะครับเส้นดำนะ วิ่งมานี่นะ เส้นสีดำนะ เนี่ยวิ่งมานี่แล้วก็เอามาเข้าฝั่งกาวใต้นี้เลยนะเนี่ยฝั่งกาวที่จะมาจากหม้อแปลงเลยนะให้ดึงจากไฟหลักออกไปเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ป้องกันลำโพงนะครับ ลืมบอกไปไอสัญญาณเอาอะเอามาเข้าฝั่งแอมของป้องกันลำโพงนะนี่นะฝั่งนี้นะโอเคเดี๋ยวมันจะออก SPK ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปต่อเข้าฝั่งบวกของ speakon ส่วนกาวของป้องกันลำโพงนะกาวคือที่ใช้เป็นไฟ CC จากหม้อแปลงนี่แหละจริงๆต้องจำตรงนี้ไงเดี๋ยวสายไฟมันจะเยอะแยะวุ่นวายไงผมก็เลยหาลายตรงนี้ที่มันเป็นกาวนะเนี่ยมานี่มาจำตรงนี้นะเนี่ยมันลายเดียวกันนะอันนี้ต้องจำนะเนี่ยมานี่นะเส้นนี้นะ เส้นนี้นะ ผ่านมานี่นะเนี่ยตัวนี้นะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะเอามาจริงๆมันเส้นเดียวกันนะเนี่ยเอามาลงกับกล่องด้วยนะมาลงกับกล่องแล้วก็โยกเอามาจ้ำกับกาวนะไอ้สองขานี่คือกาวนะ เนี่ยฝั่งนี้คือกาวกับกาวนะเนี่ยเอามาจ้ำรวมกันเลยนะ จำเป็นต้องลงนะตรงนี้เพราะว่าไอ้ป้องกันลำโพงอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ต่อลงกาวมันก็จะทำหน้าที่แค่หน่วงดังตุ๊บเฉยๆนะแต่ถ้าเราไม่ได้ลงกาวไอ้ป้องกันลำโพงไม่ได้ทำหน้าที่เต็ม 100% นะถ้าเราลงกาวตรงนี้ปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะตรวจสอบนะครับตรวจสอบไฟ DC ที่รั่วนะไฟ DC ที่รั่ววิ่งออกมาจากโมดูลน่ะพอไอ้ตัวนี้เช็คดูมันนั่นปุ๊บไอ้ตัวนี้สั่งตัดเลยนะไม่ให้จ่ายออกไปหาลำโพงลำโพงเราจะได้ไม่พังครับไอ้ตัวนี้ต้องต่อนะเดี๋ยวให้ดูเป็น step step ไป ก็มีอะไรไหม ตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็สายอะไรพัดลม โอเคครับเดี๋ยวผมไว้แบบนี้ผมนะยังไม่ได้ขันน็อตนะเผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้ถอดมาได้นะถ้าขันน็อตเดี๋ยวต้องได้โยกถอดออกเองนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะส่วนตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้จะต่อยังไงให้สวยนะไอ้ฝั่งบวกของลำโพงนะนี่นะ ไอ้เส้นเอามันวิ่งมาจากล่างแล้วใช่ไหมครับมาเข้าแอมเลยใช่ไหมครับออก SBK นะผมดึงเอาจากตรงนี้ขึ้นไปหา speakon ตรงนี้เลยนะเนี่ยเห็นมันโค้งมาสวยดีนะครับตอนแรกว่าจะจ้ำจากข้างล่างแล้วก็มุดขึ้นมานี่ไงกลัว มันดูแบบไอ้นี่ไงเผื่อเวลาคนซ่อมเขาจะแบบดึงไม่ได้ไงก็เลยอย่างนี้มันสามารถดึงได้นะครับดึงเพเยอได้หรือไม่ก็บัตรจีแล้วก็ง้างออกมาได้เลยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็น volume FC ก็ให้ใส่ตรงนี้นะ สายนี่นะโอเคเดี๋ยวผมต่อเสร็จดีกว่าเดี๋ยวผมมาอธิบายต่อนะครับเดี๋ยวต่อเข้ากับ jack phone นะครับตัวเมียนี่นะเสร็จแล้วนะ นี่นะไปจากนี่นะ input นี่นะก็คือของ class D ตัวนี้มันจะมีแค่2เส้นก็จะมาเข้านี่2เส้นนะแต่ว่าตรงเนี้ยลายวงจรมันได้ถูกตัดขาดออกไปนะเนี่ยจริงๆจริงแจ็ค phone ตัวผู้ตัวหนอนตัวเนี้ยมันจะมี3ขั้วใช่ไหมครับมันจะมีบวกมีลบมีกาวนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ลบมันไม่มีไงมันถูกตัดออกไปนะเดี๋ยวผมถอดให้ดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงกลางนี่ถูกตัดออกไปแล้วก็ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ ไม่รู้เขาตัดลายวงจรออกทำไมเดี๋ยวผมจะขูดเชื่อมต่อกันไว้เหมือนเดิมนะเนี่ย ไอขาเนี้ยเนี่ยที่มันขึ้นมาจากเนี้ย มาหาขาเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นลายเดียวกันนะเนี่ย แค่ตรงนี้มันจะมีสวิตช์ดีดออกจากกันเท่านั้นเอง เนี่ยอย่างเราเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมครับมันจะมีสวิตช์ดีดออกจากกันเนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดีดออกจากกันคืออันนี้มันเหมาะสำหรับเอาไปทำกับสวิตช์ที่ว่าเข้าขานี้อีกอันนึงพอเสียบเข้าไปปุ๊บให้ตัดตัวนี้ทิ้งหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าเราต้องใช้ทั้งสองอันเลยไงเพราะเราไม่ได้ตัดระบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งทิ้งไงวงจรมันจะเป็นอย่างนี้นะลืมเลย นี่นะครับ จากบอร์ดไดนะเนี่ยนี่คือบอร์ดไดนะซีกนี้นะ นี่นะบอร์ดไดนี่นะก็มามีบวกกับลบนี่นะ มานี่แล้วก็เอามาเข้ากาวฝั่งซ้ายสุดนะถ้าหันไอ้ volume เข้าหาตัวนะฝั่งกาวอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นขาออกนะเพราะว่าสัญญาณขาเข้ามันมาจาก jack phone เมื่อกี้เนี่ยมันมาจากไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวรับไงมันจะวิ่งมานี่นะครับ วิ่งมานี่นะครับเนี่ยก็มาเข้านี่นะตามนี้เลยนะถ้ามันหันมาที่อื่นก็กาวก็ดูนะว่ามันหันหน้าหันหลังกลับหน้ากลับหลังไงก็กาวก็ต้องอยู่เอาขาขึ้นมาเนี่ยต้องอยู่ขาซ้ายสุดนะ แล้วก็ขาขวาสุดเนี่ยเป็นขาเข้าขากลางเป็นขาออกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากประกอบเสร็จวายสายเสร็จผมเก็บสายเลยนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับเข้ามาทรงนี้นะครับก็ต้องเก็บสายทรงนี้นะครับเพราะว่าไม่รู้จะเก็บยังไงละก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมใช้RCA แปลงใส่แจ็คโฟนตัวผู้เสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วอันนี้ก็มีสเปคคอนนะมันไม่มีดำแดงเสียบไงแล้วก็หนีบลำโพงดอกซ้ายนี่นะอันนี้ดอกขวานะอันนี้มันจะไม่ค่อยมีกลางนะมันจะออกเบสเยอะหน่อยดอกตัวนี้มันเป็นดอกซับไง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงนะ เราได้เปิดสวิตช์นะครับ เปิดผ่านเราโหลดก่อน ดังแล้วครับ เดี๋ยวเล่นข้างหลังนี้ก็ได้นะ ให้ดูนะ เล่นไว้สดเลยนะครับ โอเคครับจริงๆผมลองเทสดูมาสักพักแล้วแหละตั้งแต่ทำเสร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาฝา นี่นะครับฝาด้านหน้าเขานะ ชุด เครื่องเม็กและเครื่องปรุงนะครับอยู่ด้านนี้นะส่วนด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะ มีอะไร SMD ตัวเล็กๆนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟ5โวลต์นะที่มาจาก USB ที่ต้องเสียบ USB ข้างหน้านะที่ต่อบลูทูธอ่ะ แล้วก็สายแพรนะครับไฟหลักนะ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดูนะเอาสายไฟ5โวลต์นะจริงๆอยู่ตรงนี้นะผมย้ายมาตรงนี้นะมันเสียบกันได้นะไฟ5โวลต์เหมือนกันแล้วก็สายแพรหลักนะครับที่เอาไปคุมมิกนะครับเอาไปคุมตัวนี้นะ ก็เสียบเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมครอบเลยนะจริงๆ FC เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีปีกออกมาอีกนะเนี่ยมันจะเป็นปีกนะครับมันจะ มีอะไรฝาครอบด้านข้างนะมันจะยาวมาอีกประมาณนี้นะเนี่ย ครอบมาถึงนี่เลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามานะครับ ยกมาทางนี้เพราะว่ามันเขาใส่ กล่องมาไม่ได้ไงใส่กล่องนี้มาไม่ได้มันล้นกล่องไง ก็เลยลดตัวนี้มาแล้วก็สัญญาณตัวนี้นะตัวที่เสียบเข้ากับตัวนี้นะ ตัวนี้เอาสัญญาณเข้า power นะเหมือนเดิมนะตัวนี้ แล้วทีนี้ สัญญาณมันจะไปจากมิกอะเราก็ เอา นะครับ ช่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวสัญญาณเข้านะสัญญาณเข้าจริงๆมันเสียบได้ ทุก channel แหละจะเสียบ channel ไหนก็ได้แต่ channel นี้เป็นสเตอริโอ channel นี้ ที่ลอง FC เขาบอกว่ามันจะดังเพราะหน่อย เดี๋ยวลองของ RCA ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผม อะไรอ่ะ ไม่ได้เอาโทรศัพท์ต่อบลูทูธนะเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้เสียบแล้วกันนะครับตรงนี้นะ นะครับ ปึ๊บแล้วหลอดโหลดดับไปนะครับ นี่นะไฟแดงติดแล้วนะ เนี่ยในช่องนี้ติดหมดละ ข้างซ้ายดอกนี้นะครับ ข้างซ้าย นะไฟขึ้นนี่นะ นะครับข้างซ้ายนี่ข้างขวา ดอกนี้มันจะมีแต่เบสนะเสียงกลางค่อยออก เนี่ยครับ เดี๋ยวลองคัดเสียงกลางขึ้นนะ โอเคเพลงเปลี่ยนเพลงไปดินะ เดี๋ยวคัดเสียงกลางขึ้นนะครับ ขึ้นก็เลย นะครับ เร่งนี่ได้แล้ว คัดเสียงกลางลงนะครับนี่ ใช้ได้ปกตินะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาเข้านี่นะเดี๋ยวผมเสียบนี่ก่อนเลยนะ เพิ่มนะครับย้ายจากนี้นะครับ ช่องนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ใช้ตัวนี้คุมนะครับ อันนี้เป็นรวมนะรวมของ channel นี้นะเพราะว่ามันเป็นสเตอริโอนะครับจะได้เป็นสเตอริโอนะส่วนนี้จะเป็น mono ครับถ้าเสียบตรงนี้จะต้องเสียบซ้ายขวาสองอันต้องเสียบสองช่องไงอันนี้มันออกแบบมาให้สองช่องเลยนะ อันนี้เร่งนี่นะครับ อันนี้ก็ ซ้ายขวานะ นี่นะครับ ก็โอเคครับหลังจากปิดเสียงนะก็ไม่มีฮัมไม่มีอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ